กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องยามแลงๆพี่น้องสาวมีกะสิเฮ็ดกับข้าวสู่ครอบครัวกินอีกแล้วมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็สิเป็นเมนูอาหารทะเลหรือว่าเป็นปลาทะเลเด้อพี่น้อง อันนี้คือปลากระมงเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ไม่เคยได้ยินเลย
สาวมีกะยังบ่ทันได้เคยกินจักเทื่อพี่น้องก็เลยลองซื้อมาแล้วก็สิเฮ็ดเมนูสู่ครอบครัวกิน เฮาก็เคยกินแต่เป็นพวกแบบแกงหั้นนะพี่น้องก็เลยสิเฮ็ดแกงแบบบ้านๆเนาะ แม่เพิ่นก็บ่เคยกินอันประเภทอื่นเนาะสามีก็เลยสิแกงแบบบ้านเฮานี่แหละ เนื้อปลากระมงตัวหนึ่งพี่น้องตัวบักใหญ่เลยสามีก็สิแกงใส่อันนี้แหละพี่น้องมักบวบ แล้วก็ผักอีตู้เนาะอันนี้ก็ดอกแคเก็บมาแต่สวนหน่อยหนึ่งก็สิเมือดใส่กันเลยพี่น้องเนาะผักก็เลย นี่เก็บในสวนเฮานี่มีหยังก็ใส่ลงไปเลย บัดนี้สามีก็สิมาเตรียมตำข้าวเบือพี่น้องสามีก็ใส่ข้าวเบือเกลือมะเขือลงไปในครกแล้วพี่น้องวันนี้ก็สิตำ สามีก็ค้างน้ำพด บกบกบกแล้วพี่น้องตอนนี้ ตอนนี้ก็สิตำข้าวเบือเลย เฮ็ดกับข้าว สู่ครอบครัวกินอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สลับกันพี่น้องสลับกันเฮ็ดบางเทื่อก็น้องซุกน้องโตเกียวไผเมไผมีเมนูใดก็เฮ็ดเนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องข้าวเบือสามีก็สิเตรียมตักลงใส่หม้อเลยหม้อก็พดบกบกบกแล้วตอนนี้มาเอาลงหม้อกันเลย ใส่ข้าวเบือลงไปเลยใส่ข้าวเบือลงไปแล้วก็สิใส่รสดีพี่น้อง ใส่รสดี ซองห้าบาทประมาณครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวค่อยชิม <laughs> ใส่ลงไปแล้วปรุงเลย วันนี้ก็ใส่น้ำปลาร้าพี่น้องตองลงไปเลย แกงอาหารลาวๆเฮานะขาดบ่ได้น้ำปลาแดกเป็นนัวพี่น้อง อืม เฮาก็ปรุงเครื่องแกงเฮาก่อนพี่น้องแล้วจังใส่ปลาลงไปต้มเฮาจังบ่ได้คนเนาะ
แม่น
อืม
เห็นเป็นกระปุกหลายๆนะพี่น้องหน่อไม้ส้มเนี่ยค่ะพี่น้อง สีขาวๆนะ
ใส่แล้ว นี่เรียบร้อยใส่น้ำปลาแดกลงไปขาดเรือยังนะคะจะปรุงน้ำหลังพี่น้องอันนี้เขาก็กะกะเอาก่อน นี่ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเราจะสิใส่ปลาลงไปกับหน่อไม้ส้มอ๋อเราก็พดพางๆแล้วพี่น้องสามีก็สิใส่เนื้อปลาลงไปเลย ใส่เนื้อปลาลงเลย
เหมือนปลาทูเลยอ่ะเหมือนปลาทูตัวใหญ่
คล้ายๆปลาทูเลยพี่น้องนี่
แต่ไม่ใช่ปลาทูเนาะปลาอะไรนะ
ปลากระมงเพิ่นว่า
ปลากระมงพี่น้องค่ะก็เคยได้ยินแต่เกิดมา
อืมเพิ่นว่าเพิ่นอันนั้นได้เพิ่นเอาไปเฮ็ดเมนูต้มยำ
อ๋อ
เอาไปแกงแบบ
เนื้อหลายเนาะ
แกงเผ็ดบ่หรือแกงอะไร
เนื้อหลายเนาะพี่น้อง
เราสิได้ชิมมื้อนี้แหละ
ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ว่ามันจะ อร่อยไหม นี่เราใส่ปลาลงไปเราก็บ่ฟ้าวคนเราสิใส่หน่อไม้ส้มปกเทิงๆเพิ่นเลย หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองก็พอดีแบบแก้คาวเนาะเราเคยใส่พี่น้อง
แม่น
เราเคยใส่เราเคยแกงแบบใส่หน่อไม้ส้มใส่แบบนี้พอบ่น้องโตเกียว
พอ
โอเค ต้องถามเชฟเชฟนั่งอยู่ข้างนี่พี่น้อง
เชฟกระทะดำ
<laughs> โอเคปกเทิงๆแล้วเราก็สิปิดฝาหม้อไว้ให้เพิ่นเนื้อปลาเพิ่นสุกก่อนพี่น้องแล้วจั่งซิมน้ำแกงแล้วจั่งปรุงเพิ่มแล้วก็
โอเค
ใส่เครื่องแกงพี่น้องอ่า
ใส่ผัก
เรามีซิมน้ำแกงรสชาติพอดีแล้วบัดนี้ก็ปลาก็สุกแล้วพี่น้องสามีสิใส่หมากบวบเลย เอาหมากบวบใส่ลงไปเลยหมากบวบ แกงใส่บวบหวานๆโอ้ใส่อีตู้เราไว้ใส่น้ำหลังให้หมากบวบสุกก่อนนี่ดอกแคพี่น้องใส่ลงไปเลยถั่วพูใส่น้ำหลังพอให้เพิ่นนั้นยุบหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง เก็บในหัวในสวนได้หยังก็มาใส่มาเมือดใส่กันเลยแกงใส่บวบหวานๆสดน้ำโกโก้นี่พี่น้องเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ปิดฝาไว้ให้บวบสุกพี่น้องแล้วเราจั่งสิอันใส่ผักอีตู้แล้วก็สุกเนาะนี่พี่น้องสีสันน้ำแกงเราเบิ่งตักตอนปลาให้พี่น้องเบิ่งก่อน ตอนปลาก็เริ่มสิสุกแล้วพี่น้องรอแต่อันหมากบวบสุกเนาะนี่หัวปลานี่แล้วก็เด้อตอนปลาตอนกลางเพิ่นอยู่ไสละเด้ฮ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บขนาดเลยเนื้อเพิ่นหมากบวบสุกแล้วก็สุกพร้อมกันเลยพี่น้องบัดนี้อ่ะปิดฝาให้หมากบวบสุกก่อน พี่น้องปลาเฮาก็สุกแล้ว แกงเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่สุกเรียบร้อยแล้วบัดนี้สามีสิใส่อันนั้นเลยผักอีตู่แล้วผักอีตู่ลงไปเลยพี่น้องหอมๆเลยอืมเรียบร้อยแล้วแกงเฮาบัดนี้เดี๋ยวสิให้น้องโตเกียวเป็นคนตักไปกินข้าวแลงกันเลยพี่น้องบัดนี้เบิ่งตอนปลาสุกเปื่อยดีแล้วพี่น้องรอให้ผักอีตู่ออกหอมๆก่อนแล้วก็ตักเสิร์ฟข้าวเย็นของเฮาวันนี้พี่น้องนี่แกงปลาทะเลเด้ตอนปลามาพี่น้องวันนี้น้องโตเกียวก็ตักแกงใส่ถ้วยไปกินข้าวแลงกันแล้ว
เด้อพี่น้องมากินแกงปลาทะเลนำกันเด้อ เป็นครั้งแรกเลย ที่ครอบครัวเราได้กินแกงปลาทะเลพี่น้อง ปกติปลาทะเลที่เราเคยกินนะ มีแต่ปลาทูเนาะแล้วก็
แม่น
ปลาที่ เอฟ ซี ซื้อมาฝากตอนนั้นแหละพี่น้องเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน่ะแซ่บแซ่บเด้
อืม อืม
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกับฟู อันนี้ก็เจ้าว่าคักเนาะเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน่ะ เนื้อหลายเด้
อืมไปลองชิมเบิ่งเนาะ
นี่พี่น้องเนื้อหลายๆค่ะ
ลองชิมเบิ่งเด้เนื้อเพิ่น
เบิ่ง เหมือนปลาทูน่าเลย
คล้ายๆปลาทูใหญ่เลย
อืม เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้อง
แกงก็แซ่บนัวได้พี่น้องชิมแล้ว
นัวนัว แกงใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเลย
อืม
ใส่บวบด้วย ใส่ผักอีตู่นี่โอ้ยแซ่บพี่น้อง ผักอีตู่นี่ใส่เมนูใดก็แซ่บเนาะ แกงเห็ดแกง
แม่น
อะไรก็อร่อย
เอาสองถ้วยไปซดน้ำพี่น้อง ซดน้ำจั่งมีเหือมีแรง ซดน้ำแกง
แม่ชอบกินหัวปลานะ
อืม เอาตักมา อืม
ถั่วพูพี่น้องของหมักแล้วนี่
อืม
เดี๋ยวเราจะปลูกถั่วพูอีก
ถั่วพูก็
เก็บเอาในสวน
กินกับตำนี่แซ่บแซ่บเดะ
แม่นตำข้าวปุ้น อันนี้หัวนะ
อืม โอเค
แม่ชอบกินหัว
เอาแต่หัวอะนะ
เอาตอนนั้นมักบวบเอาตอนมักบวบก่อน
พอแล้วตอนปลาอืม อืม
ดอกแค เติมพลังเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง
แม่น
ซดน้ำ
ซดน้ำเติมพลัง เพราะว่าช่วงเราเกี่ยวข้าวน่ะบ่มีเมนูซดน้ำเลยพี่น้อง
เฮาเมื่อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดเมนูอิหยังมีแต่กินอะไรก็แล้วไป
บ่ได้เฮ็ดอืม อืม บ่ได้แกงหยังเลย
นี่เรียบร้อยแล้ว
ป่ะ บัดนี้พี่น้องไปกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี สบายดีเด้อ มากินข้าวแลงกินแกงปลาทะเลครั้งแรกจะเป็นยังไง
ปลากระมง ลองชิมเบิ่งรสชาติปลาทะเล อันนี้คือปลาสื่ออย่างปลาอย่างพู
ปลากระมง
ปลากระมง ปลาตอนใหญ่แท้
อืมเนื้อหลายขนาดเลยค่ะ กินดูก่อน
แบ่งกันแบ่งกัน
ลอง
กินบ่ได้คือปลาทู
บ่บ่ข้าว
หึ
บัวข้าวเลย
บ่ได้คือปลาทูอีก
ลองชิมหนึ่งนะเอาด้วยกันนี่ ตอนใหญ่มาก
อืมอืมตอนใหญ่
บ่ได้เอาถ้วยมาให้แม่ เออมีแล้วเนาะ
เรียกจ๋าจ๋า
เนี่ย กินมักถั่วพูก่อน
เอาชิมกินด้วยกัน
อร่อยจริง
ชิมเนื้อสิ ปลาทูน่าเลย
อ่ะซิมซิมเนื้อ
ชิมเนื้อก่อน
เหมือนปลาทูเหมือนปลาทูใหญ่
ปลาเนื้อแน่นแล้ว อืมนัวแฮะ
อืม
อืม
เนื้อคล้ายๆปลาทูเลย
ขายบ่
แซ่บ
อืม
แซ่บ
มันบ่กิน
บ่มีกลิ่นอะไรเลยแบบ
อืม ปลาทะเลมันบ่ได้คาวได้แม่บ่คือปลาน้ำจืดเราเดะ
อืมอร่อยอ่ะ
กินปลาทูมันสิเป็นแนวนั้น
ถั่วพูพี่น้อง
อืม
ต้มเค็มกับแซ่บด้วยนี่ หอม อืม แซ่บว่ะ
เราซุกมากกินมาก
อืม
อร่อย
กระเจี๊ยบมักถั่วพูพี่น้อง
อร่อยพี่น้อง เพราะว่ามันไม่คาว อืมแซ่บจริง
มีแต่ข้าวเดียวหมด
แซ่บจริง <laughs> หาก็ได้กินเมนูซดน้ำนั่นล่ะ
แม่น
คือเราเกี่ยวข้าวกินแต่แห้งๆ
เกี่ยวข้าวกินแต่ในแห้ง
<laughs>
อันนี้ถั่วพูค่ะ
เป็นย้อนแต่บ่กินหลายมื้อ
ว่าจะแกงหน่อไม้ทูมีกินตั้งแต่มายังบ่ได้แกงจักเถื่อ
เบิ่งแหน่กะลาดเลย
อืมแกงแต่มื้อแรกที่มา
แม่น อืม
แมงขึ้นเต็มแล้ว
แกง
เมนูเมนู
นะ
เต็มกะลาด
ต้อนรับพี่น้อง ต้อนรับ หลังจากนั้นเกี่ยวข้าวตลอดเลยไม่ได้แกงเลย
เนาะมาวันแรกกินแกงหน่อไม้หลังจากนั้นก็ไม่ได้กินเลย
เหมือนล่อมาเลยนะ แกงหน่อไม้ใส่เกิบเด้อไอ้มีมาไวๆไวๆว่ะ
หลังจากนั้นไม่มีเลย
<laughs>
หน่อไม้จนยาวเบิดช่วงเฮาดำนาเฮาเออช่วงเฮาเกี่ยวข้าวเฮาบ่ได้หาเลย
อืม
แหนงง่ายๆเอามากินซุ่มหาเอามาแกงทำไมเนาะ งามงาม ตามสองนิ้วเลยงามขนาด หน่อไม้น้ำหมอกพี่น้อง
อืม
น้อยกินตรงนี้มันไหม มัน อืม
มันแซ่บบ่ล่ะ
อร่อยมาก อร่อย
อืม
เนื้ออร่อย เนื้อแซ่บ
นัว
เนื้อแน่น เนื้อไหลเนาะ
อืม
ตรงนี้มันนะ
นัวค่ะ
เนี่ย
เห็นเพิ่นขายตัวใหญ่ดีก็เลยเอ้าลองซื้อมาซิมเบิ่งดูว่ะ
อืมนะข้าวสุกอ่ะ
เราทุกเห็นทำอิฐชาวสุกว่าโคตรปลาทู
อืมใหญ่
เพราะว่ามันตัวใหญ่
คล้ายๆเนาะ คล้ายๆปลาทู
คือปลาทูใหญ่
แม่ปลาทู
ใหญ่
แม่ปลาทู
อืม
แถวมันบ่หลาย
อืม
น่ะ
<laughs>
อืม อ่อนพอดีแซ่บมักถั่วอืมมักถั่วว่ะมักบวบ
อืม
อืม ไม่มีหิวแล้วบ่จัก
มาบัดนี้พี่น้องสามีก็จะไปกินข้าวกับ แม่กับน้องแล้วบัดนี้เนาะให้น้องสาวนี่แหละเนาะจบคลิปให้คือเก่า <laughs>
เอาพี่น้องมื้อนี้ก็แซ่บหลายเนาะเออมีเพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้กินพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เออมีเด้อพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญบอกกดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเพื่อให้เออมีเพิ่นมีรายได้แล้วก็มีเงินค่ารถมาบ้านดุๆเนาะพี่น้องมาบ่อยๆ สบายดีเด้
สบายดี
สบายด
อ
ี
บ๊ายบาย
พี่น้องบ๊ายบาย